วันมหามงคลวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีและภริยาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะในขณะที่ทางด้านรัฐบาลเองก็เชิญชวนประชาชนนะคะให้ร่วมการจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงค่ำวันนี้ด้วยค่ะ เมื่อช่วงเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมาทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและภริยาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณท้องสนามหลวงโดยมีคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่าคณะองคมนตรีและภริยาประธานศาลฎีกาผู้แทนประธานรัฐสภาประธานองค์กรอิสระและคู่สมรสหน่วยราชการในพระองค์เข้าร่วมพิธีโดยมีสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะจำนวน 10 รูปสวดพระพุทธมนต์ก่อนที่จะมีการตักบาตรพระสงฆ์ 173 รูปนำโดยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารจากนั้นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ในพระบรมมหาราชวังและในช่วงเวลา 10 นาฬิกานายกรัฐมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังค่ะ ในขณะที่ทางด้านรัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงเวลา 19:19 น.เพื่อแสดงออกถึงความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทางด้านส่วนกลางจะจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงส่วนในต่างจังหวัดนะคะสามารถร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นในสถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนดเอาไว้ค่ะโดยสามารถติดตามข้อมูลกิจกรรมได้ที่ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดต่างๆซึ่งก็อยู่ในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์นะคะนอกจากนี้ยังขอเชิญชวนร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านทางระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ขณะที่ทางด้านของสวนนงนุชพัทยาเองค่ะก็มีการจัดกิจกรรมมีทั้งขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่นะคะคุณผู้ชมมีช้างแสนรู้ร่วมขบวนก่อนที่จะเปล่งเสียงทรงพระเจริญโดยพร้อมเพรียงกันที่สวนนงนุชพัทยาค่ะมีการจัดกิจกรรมนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยขบวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ปวงประชา เทิดไท้องค์ราชัน จัดกันแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็มีคณะผู้บริหารพนักงาน รวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ประชาชนเข้าร่วมงาน แล้วนี่ค่ะ มีช้างแสนรู้ร่วมขบวนเทิดพระเกียรติด้วย รวมถึงการแสดงถวายพระพรชุดอาศิรวาทเฉลิมราชจักรีวงศ์และช้างแสนรู้สองเชือก ก็ทำหน้าที่นะคะ ในการถวายพวงมาลัย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์แบบนี้ด้วย โอ้โห นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมกันจำนวนมากเลยนะคะ นอกจากนี้คุณกำพลตันสัจจาท่านประธานสวนนงนุชพัทยาค่ะ เป็นประธานในการวางพุ่มทองพุ่มเงิน เปิดกรวยสักการะนำกล่าวสดุดีถวายพระพร และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา และเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญ โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมทั่วประเทศเลยนะคะเพื่อร่วมกันนะคะที่จะถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะคะก็เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมการจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลค่ะในช่วงเวลา
ค่ะ
19:19 น.ด้วยนะคะทาง
ค่ะหรือว่าใครที่สะดวกอยากจะเป็นการลงทะเบียนหรือว่าเป็นการถวายพระพรออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงค่ะใส่เสื้อเหลืองใส่เสื้อผ้าแต่งกายสีเหลืองนะคะก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งในการร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ